แล้วทันใดนั้นโทรศัพท์มันก็แจ้งเตือนเป็นข้อความที่สะเทือนต่อหัวใจไปเลยน้อยนะ จะไปเลยบ่อยนะ พูดไปก็หลายบ่อยเธออย่างงี้ก็บ่อยบ่อยเอาแต่ให้ฉันต้องคอยบ่อยเอาอย่างงี้ให้ฉันหน่อย อย่าปล่อยให้ร่มแบบจอยวัน
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องเดิมนะคะ ที่วันนี้นะคะไม่ได้มา vlog เหมือนคลิปอื่นๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดบั้มกันนะคะ เราจะมา unbox อัลบั้มกันนะคะ ซึ่งอัลบั้มก็คืออัลบั้มของ โฟอีฟ นั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยพัสดุมันมาส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเราเพิ่งว่างวันนี้เราก็เลยจะมาแกะวันนี้นะคะ ไม่ได้ทำ vlog ม สี่ เลย ตอนแรกว่าจะทำอยู่แต่ว่า ขี้เกียจตัด นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวก็ปิดเทอมแล้วก็พยายามจะทำคลิปให้ มากขึ้นนะคะ ก็เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ โอเค เรียบร้อย อย่าดราม่านะคะ เดี๋ยวเก็บ ก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ คือกล่องไข่อย่างนี้จากกล่องเท่านี้ โอเค ก็เรามาแกะกันเลย อยากแกะให้ทนุถนอมมากที่สุดที่จะทำได้ นี่นะคะก็คือเป็นอัลบั้มนะคะ หน้าหลังต่างๆเรามาเริ่มแกะกันเลย ดึงออกมาอย่างนี้ อ่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อน นี่นะคะมันก็จะ แบบนี้ลายแบบนี้ โอ้ยไม่เคยรีวิวอะรีวิวไม่เป็นอะอุ้ยเปิดมาเจอการ์ดได้เหรอ เราจะเก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยดูวางไว้ไหนดีอะ ปกติเขารีวิวกันยังไง โอเค ไม่เห็นเลยเลย ถือว่าวางตรงนี้ก่อน จึ๊บ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะอยู่ข้างในน่าจะเป็นการ์ดนะคะ เดี๋ยวแกะออกมาก่อนเลยแล้วกัน โอเค คว่ำอยู่ การ์ดคว่ำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาแกะอันสุดท้ายนะคะ อู้ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ สติกเกอร์นะคะ เอาจริงนี่คือ ไม่กล้าใช้ เก็บไว้เถอะ แล้วก็มีซีดีนะคะ ใช่ เก็บไว้ก่อน แล้วก็จะมี ออกมาไง อ่ะ อ่ะ โอเค แผ่นนี้นะคะ ซึ่งมันก็มีลูกเล่นอยู่ อ่ะ มันยังไง ลูกเล่นของมัน เราไปดูคลิปมาแล้ว มันให้ทำอย่างนี้ เขาบอกว่ามันจะเลื่อน เลื่อนแบบ องศาได้ ถูกไหม นี่ นี่เห็นไหม ข้างล่าง ข้างล่างเห็นไหม มันขยับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ประมาณนั้นเป็นลูกเล่น เก๋ว่า ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นโปสเตอร์ อันนี้เขาจะทำมาเป็นวงกลมนะคะ อัลบั้มที่สี่ ถูกไหมนะ สี่ไหมนะ น่าจะสี่แหละ นี่จะเป็นอัลบั้มนะคะ นี่ เอ้ามีสองหน้า อันนี้จะเป็นแบบภาพ เออเป็นการ์ตูน นี่ตามคอนเซปต์ของเขานะคะ มีพี่ฮาน่ากี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองคนนะคะ นี่เด่นสุดๆไปเลย นี่เจไมนี่พี่ไอตึ๊ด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 ตามนี้นะคะ มันสวยนะ แต่ว่ามันเป็นรอยพับอะเขาพับมาให้เราไง เดี๋ยวนะ ตอนมามันมาไงอะโอเคเก็บไว้ ต่อมานะคะมา ไม่ดูเอ่อ photobook ก่อน ก็ที่เราเล่นไปก็จะมีข้างหน้าใช่ไหมคะ ที่เป็นไอ้ photobook นะคะ ก็สวยมาก ขอดูก่อนแป๊บหนึ่งเด้อโอ้นี่ไงตามแบบเออคอนเซ็ปต์ของเขา ภาพก็จะประมาณนี้อู้แล้วก็มีอันนี้นะคะ ที่เป็น Life I like boy ปะ I got you oh my oh my god oh my oh my god yeah สวยมาก คือชอบอยู่แล้วเนื้อกระดาษนะคะ เพราะว่าเนื้อกระดาษดีมากอู้ป้ายพัน เอ้ย อืมเนี่ยพี่โจลิน พี่ฮันน่าต่างๆ สวยมาก อันนี้สวยมาก ชอบมาก เอมีหยดน้ำตา สวยมาก พี่ไม้เจ็ดคนโอ้สวย ดี อ่า ต่อมานะคะจะเป็น อ่า จะเป็นรูปของ member ทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน โอเค พี่ฮันน่า พี่ฝ้าย โอ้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 รีวิวไม่เป็นอ่ะ ต่อไป พี่พันธุ์พี่ พี่โจ พี่ไม้นะคะ ก็ แล้วก็พี่อาไอเนาะ แล้วก็จบแล้ว เจ็ดคน เขาบอกว่าพี่พี่ตาออมด้วยลืม อย่าน้อยใจนะ เอ่อ อะไรนะ เขาอะไรมีลูกเล่นอะไรตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ กล่องไหนนะ เออกล่องนี้ใช่ไหม ที่บอกว่า อ่ะ โอ๊ย ต้องประกอบใหม่ อ่ะ ได้แล้ว ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาแบบ เคยรูป member เข้าไปใส่ได้ใดๆเอ่ย แบบว่าตั้งโชว์ไว้นะคะ อืม สวยมากดีอะ เมมเต็ม ไปเคลียร์เมม อ่ะ ก็ตามที่บอกนะคะ เราแบบเฮ้ยอยากได้รูปใครก็เอาไปใส่ลงไปได้ แล้วก็เออตั้งโชว์ในชั้นของเรา ชึบชึบชึบแล้วเขาบอกว่า โฟอีฟ เนี่ยเขาแบบว่าทำให้แบบเป็นแขนนาฬิกา แย่ อันนี้ก็ คือเอา อ่ะ อ่ะใส่หมดเลยก็ได้อ่ะ ใส่ยาก ไม่ใส่แล้วกันเนาะ ก็ อ่า feel นี้นะคะ สวย พี่ไมค์เราจะไม่บอกว่าเราเมนใครนะคะ อุ๊ย ชึบชึบอ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ไหม อ๋อ นี่ไง มันจะเป็นแบบว่า อุ้ยนาฬิกาต่างๆ นี่นี่ ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เจ๋งเนาะ คนหาทำมาก คนไทย คนไทยทำถึงอะ นั่นแหละ ทำถึง อุ้ยลืมบอกว่าอันนี้มันจะเป็นเครดิตของแต่ละเพลงนะคะ ก็จะมี เนื้อเพลงนะคะสำหรับ for I ทั้งหลายที่แบบเขายังไม่แม่นเนื้อต้องแบบร้องได้ตึ๊ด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 ร้องไปพูดไปก็รับบอยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นไปเราเล่นไกลๆนะคะ ไปเราเล่นไกลๆเลย ไปเลย I like boy นะคะ I got you oh my oh my god yeah แบบน้ำตาต่างๆนะคะ ตาม นี้นะคะตึ๊กอ่ะได้ เดี๋ยวคนเขาคิดว่าเมนพี่ใหม่เนี่ย อ่ะพี่อ่ะพี่แย่ ถึงเวลาอันสำคัญแล้วนะคะ ซึ่งเราจะเปิด ขอโทษนะคะ เราไม่เคยเป็นนักรีวิวมาก่อน จากที่รีวิวเลโก้ไปครั้งที่แล้วก็น่าจะสาหัสอยู่ ตั้งกล้องตั้งไม่เป็นเลยเนาะ ตั้งกล้องไม่เป็น เออ ตั้งแล้วเนี่ย ก็มาเริ่มกันเลย พร้อมยังทุกคน เราลุ้นมากเลยนะ มันจะเห็นอย่างนี้ปะ หนึ่ง สอง เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม พี่ไม้ คือคนเขาคิดว่าฉันเมนพี่ไม้ไปยัง ตอนนี้ คือโชว์ก็โชว์หน้าพี่ไม้อันนี้ก็ได้การพี่ไม้ ดีใจมาก เราต้องปลุกเสกว่าคนที่เราชอบเราเราไม่ให้ใครรู้หรอก จงมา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  นี่ไม่บอกไม่บอก เดี๋ยวไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขิน หนึ่ง อันนี้ของจริงละ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ถ้าได้เมนนี่คือ หนึ่ง สอง พี่ออมอะไรที่ตาออมนะคะ เนี่ยดูไม่ออกเลยดีว่าเมนใครก็ตามนี้นะคะ มันจะมีสองลุคเนาะ เป็น ลุคของรูมรูมกับลุคของอันนี้นะคะ เป็นคอนเซ็ปต์อัลบั้ม สวยมากเลย ได้พี่ไม้กับพี่ออมนะคะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนกันที่แบบว่าเฮ้ยเป็นภาพที่มันแบบเคลื่อนที่ได้อันนี้ก็จะโอ๊ย เลื่อนเลื่อนช้าๆนะคะ นี่หนึ่งสองนี่เห็นไหมเป็นแบบว่าหยิบคีบหัวใจ คนไทยทำเก่งเก่ง นี่อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน เป็นหัวใจหยดลงมา แล้วก็เขียนว่า now or never นะคะ เป็นชื่อของคอนเสิร์ตที่เราไม่ได้ไปนั่นเอง
ได้แค่มองขึ้นฟ้า ยดน้ำตา
ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้บั้มมาแล้ว ก็มีแค่นี้แหละค่ะวันนี้ ก็ไม่ใช่ติ่งนะคะ ไม่ใช่ติ่งนะคะ ไม่ใช่ติ่งค่ะ ไม่ใช่ติ่งนะคะ เชื่อกันแล้วแต่ไม่ใช่ติ่งไม่ใช่ติ่ง นั่นแหละ พูดไปเรื่อยนะคะ คนไทยก็จบไปแล้วนะคะกับเอ่อเราต้องแบบเฮ้ยโชว์ให้คนอื่นดูปะเอาใหม่จัดฉากก่อนแล้วเดี๋ยวจบแป๊บนึงนะคะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวอัลบั้ม Now or Never นะคะ การ unbox อัลบั้มของเรานะคะ แย่แย่แย่วงคุณภาพนะคะ จงสนับสนุนวงนี้ซะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ต่างๆ กดไลค์ก็แชร์กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าปิดเทอมแล้ว vlog ต่างๆ ก็จะพยายามขยันตัดคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้
ละไม่เอาละเธอจะแบบนี้ไม่เอาละไม่เอาละอยู่ไปกับเธอก็เลยบอยไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนวันหนึ่งบอกมาอีกวันไม่อยากมาวันหนึ่งบอกรักอีกวันมาบอกลาไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดี๋ยว